สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Black Ops 3 เลยนะ มาที่ part ที่ 25 กันเลยค่ะ โอ้โห แอคชั่นน่าดูถึงแล้ว เราก็ต้องตามมาเลตี้นะคะ คือไม่อยากจะทำนะคะ อะไรตาเฮตริกก็ทำอยู่นี่ไง กำลังวิ่งเนี่ย แล้วนายอะทำอะไรสั่งจังเลย โอ้ยไปไหนเนี่ย ให้เราจัดการอยู่คนเดียว เฮ้ย ทางไหน ไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ มาเลตี้ นี่ จัด อยู่ไหนยังอยู่อย่าหลบดิ ขี้เกียจแล้วไป เราวิ่งนี่ปาระเบิดเอ่ยอะไรเอ่ย เฮ้อ เยอะไปนะ อยู่ไหนแฮตริก โอเค กูหลงอีกแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สินะ อยู่ทางไหน โอเคนู่น ขอจัดก่อน เพราะคุณใช่คนเมื่อกี้ใช่ไหมที่หลบจะไปไหน นี่จะทุบพี่เหรอ เดี๋ยวโดนพี่จัดการ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า คือหาของไม่ได้เลยอะที่เราสะสมจริงๆแล้ว มันน่าจะมีนะแถวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ไม่มีเลยตั้งแต่เล่นมานะ ภาคสุดท้ายช่วงหลังเนี่ยนะ หาของก่อนมีอะไรให้เก็บบ้างไหมอีตาแฮนลิกทำอะไรแอบอยู่นี่ โอเคไปต่อกันเลยดีกว่า โอเคมาทางนี้แหละขอกระสุนแป๊บหนึ่ง ร้อย อ๋ออยู่ข้างล่างเพียบเลย นี่ คุยอะไรกัน เฮดริกใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ เอานี่พี่ไปกินเรียบร้อย เมื่อกี้ตายนะต้องเริ่มต้นใหม่ เฮ้ยอะไรมันจะโหดปานนั้นเนี่ย กระโดดลงเลยละกัน เอาแบบเร็วๆ ไม่ชอบช้าๆ เอาระเบิดพี่ไปกิน ไม่มีใครอยู่วิ่งดิ โอ้ย โอ้ย สมองเราเริ่มจะแบบ มีการรบกวนนะคะ ไม่สนุกเลยนะงานนี้ดูดิ โอเค พี่ขอจัดนะ หน้าก็แดง อีตาเฮดลิกจัดมั่งนะ เฮ้ย ยิงอะไรกัน เรียบร้อย ไปต่อสิครับ ถึงยังเนี่ย เฮนริก เดี๋ยวก่อน แกจะรีบไปไหน ใจเย็น ฟังฉันก่อนสิ อะไรเนี่ย ดูดิ ไปแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับนาย แกจะรีบไปไหนของแกฮะ ยอมเลย ใจเย็นๆ น้องเอ้ย เราก็หากระสุนอยู่เนี่ย อยากเปลี่ยนปืน โอ๊ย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 สมองกระทบกระเทือน โอ้ย เฮ้ย แพทริก
What the hell's wrong?
Hendricks, you're not yourself. There's something inside you. It's been there since you interfaced with Diaz. The same thing that's inside Taylor. You've lost perspective on the mission. On Taylor.
What? Taylor exposed a conspiracy that goes right to the rotten heart of the CIA and the Winslow Accord, and that makes him a target.
Kane's been monitoring our diagnostics.
Kane? Yeah, she's the one pulling the strings, has been all along. She is the CIA fucking A.
That's enough, Hendricks.
What? What, you don't believe me? Oh, you're just getting a little bit sweet on her now, aren't you? Making plans for a nice house in the country and a perfect little family. Didn't I tell you not to trust her? You're losing your head!
She's messing with my head? What about what's going on in that pinhead of yours?
โอ๊ย เป็นไงล่ะ เอาเป็นว่าทุกอย่างโอเคนะ เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมใช่ไหม ดีแล้ว โอเค เราได้ยินเสียงของมาเลตี้อยู่นะ นี่เราต้องฆ่าพวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ย แล้วยังไม่รู้เลยว่าใครผิดใครถูกนะ ไม่มีการสืบสวนในการทำงานของเรานะฮะ ก็อย่างว่านะ เมื่อกี้เฮนริกบอกว่าเราชอบเคนใช่ไหม จะไปสร้างบ้านอยู่กับเคน เฮ้อ คือเดี๋ยวต้องไปทำลายเครื่องไอ้นี่นะ พวกสื่อสารของมาเลตี้นะครับ
Aren't you worried about what's lurking in the darkness?
โอ้โหยอมรับว่า extreme มากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวอยู่ไหนเครื่องเนี้ย ภารกิจนี้แบบสุดๆ
You better get your head down. You may be a fucking badass, but you're not immortal.
โอเควิ่งไปหามาเลตี้เลย อย่าพูดมาก มาเลตี้
Drop it.
โหย
The world knows the truth.
You're a traitor. Your truth killed more people than you can count.
I know we did what was right. Can you say the same?
โอ้ย อย่าดิ นี่ไง โดนถีบเลย มาเลตี้เราไม่อยากทำนะ โอ้โห หลอนเลยอะ ดูดิ คือเป็นเพื่อนกันที่เราต้องมาฆ่ากันเองนะ คีบอก ยอมรับไม่สนุกเลย พูดตรง ดูดิ เรียบร้อย
You killed him. Put him down like an animal.
เฮนดริกไม่ต้องมาพูดเลย
We've been doing wet work for more years than I can remember. You can't tell me that you're okay with this. Maretti was one of ours. So was Hall, and so was Diaz. So what, are we gonna make it a clean sweep and kill Taylor next?
If you're so keen on us helping the CIA keep their damn secrets, then maybe I should put a fucking bullet in Kane's head right now!
นี่ไงโดนต่อย โอ้โห รู้สึกสองคนคนนี้มีปัญหามาตั้งนานแล้วเนี่ ย
Listen to me.
คือว่าเราหลงรัก เคน นะ
The only reason you're not sitting in an Egyptian army brig is because no one is coming to help us.
เราเป็นผู้ หญิงนะตัวเอง เราเป็นทอมได้ยังไงเนี่ย คือจริงๆแล้วถ้าเกิดตัวเล่นเป็น ผู้หญิงเนี่ย
We're on our own.
อีกเคนก็น่าจะเป็นผู้ชาย ใช่ไหม
You're all I've got.
แล้วตกลงเคนก็ไม่ใช่ เป็นผู้หญิงตกลงแล้วเราก็เป็นเลสเบี้ยนนะคะ
Besides that, you're my friend.
เรื่องนี้ดีจริงๆ เฮ้อ พูดยาก เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ เอา เฮ้ย เราต้องไปแล้วนะ
The NRC have launched a missile barrage.
ครับ
You need to get out of there now!
อยู่ไม่ได้แล้ว ต้อง ออกจากที่นี่นะคะ
You don't need to tell us twice.
ก็คงจะต่อภารกิจ ใหม่อะนะ
Go, Hendricks.
โอ๊ย วิ่งสิ
You need to get back up top before the whole place comes down around our ears.
รอ อะไร ล่ะโอ้ โห เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย คือมันวิ่งยากมากเลยนะ บอก ตรงว่ามันสะเทือนทั้ง
You need to get out of there!
จอยเลยเนี่ย
We know. We're on our way.
วิ่งดิ โอ๊ย บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย นั่นไงเรียบร้อยเลยอีตานั่น เฮ้ย หาทางออกไม่ได้ เดี๋ยวไปทางไหน เฮนริก โอเค นายแปลงร่างฉันขึ้นข้างบนแล้วกัน ชอบวิ่งสูงๆ โอเค เรียบร้อย เอานายอยู่นั่นแล้วเหรอ โอเคฮะ
Keep moving.
ต้อง
Hangar's this way.
บินไปสิงานนี้ จะอยู่ทำไม เฮ้ย รอด้วย พื้นมันโคลงเคงยังไงไม่รู้นะ เฮ้ย ล่วง เอา หลบได้ครับ โอ้ รอด ขึ้นเครื่องค่ะ ไปแล้วครับ ลาก่อนครับ ภารกิจนี้เรียบร้อยนะ เราต้องไปต่อ อันนี้คือเรามาช่วยประชาชนของอียิปต์นะฮะ ที่ไซโลนั่นเอง แล้วก็ฆ่าอีกคน ไปแล้ว
Hendricks was right. Taylor cut a deal with the NRC. Right now, he's under their protection in their Cairo stronghold, Lotus Towers.
If what you told me is true, the two of us are hours away from going as batshit crazy as he is.
The people of the city haven't given up. We have the Egyptian military and the civilian militia fighting by our side.
A sudden uprising would catch the NRC off guard, weaken their grip on the region.
Just like their attack on Ramses. We use it as a distraction to get our man. Once Taylor is dealt with, we find a way to get this thing out of our heads. Whatever it takes.
โอเคก็ไปต่อภารกิจใหม่เลยก็คือต้องไปเอาไทเลอร์นะคะอยู่ที่ตึกโลตัสนั่นเองที่อียิปต์ไซโร่นะ
Once Hakim is dead, we get to the security station.
ไคลี่ก็มากับเราด้วย นะ
Then we drop the dead system. Then
บอกตรง ไม่อยากฆ่า
the uprising will truly begin.
เพื่อนเลยอะ่ะ แล้ว นี่ก็ตายไปอีก
I don't give a shit about your uprising.
คนแล้ว เราไม่เหลือใครเลยนะคะ
Save it.
พูดจริงเลยบอกตรงมีไทเลอร์แล้วก็มีเคน
These amateurs better not get...
แล้วก็มีเราเท่านั้นนะคะตอนนี้พูดจริงแล้วถ้าไทเลอร์ไม่ตายซะก่อน แต่คิดว่าคงไม่รอดนะใน part นี้
Please don't kill me!
เพราะมันใกล้จะจบแล้วนะคะ คีเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆแล้วถ้าไทเลอร์ตาย ก็จบไป
Okay, nearest security station's on the 25th floor.
โอเค ต้อง ไป ที่ชั้น 25 นะคะ
That's our target.
ตอนนี้เราต้อง ฆ่าใครสัก
Once you're there, I'll overheat the NRC dead network.
คนหนึ่งรู้สึกจะ เป็นผู้บัญชาของ
Once the NRC realize what they are dealing with, they will bring reinforcements from other parts of the city.
ชื่ออะไรนะ เฮ ริมหรืออะไร นี่นะคะ
We will face heavy resistance every step of the way. General Hakim is giving a speech on the balcony.
NAC นี่กำลัง
Remember, the attack must be brutal.
จะตามมานะเราก็
It needs to be a statement,
จัดพวกนี้ไปก่อนทีละคนแล้วกัน
a symbol of strength.
คือดูไม่ออกเลยอะพวกไหนพวกเราแล้วพวกเขา
Cairo waits to attack on the death of General Hakim.
โอเค
Cut the head from the serpent and let its body destroy itself.
ชื่อ เฮคิมนะคะ ต้องจัดการเขาเพราะว่าเขาเป็นตัวการที่ต้องการเมืองนี้นะ แล้วก็บุกไม้นี่ คือว่า โอ๊ยโอ๊ย
Do what must be done.
หลอนครับ เราหลอนอย่างแรง นกนึกอะไรมาอยู่แถวนี้เนี่ย จริงๆเลย
How the hell did you...
จัดสิครับ พูดถึงอ่ะ ถ้าเคนเป็นผู้ชายก็คงจะดีนะ แต่เสียดายตอนนี้เราเป็นเลสเบี้ยนนะ
Citizens of Cairo!
เราก็ไป
Now is your time!
เดี๋ยวดูกันตอนท้ายแล้วกันนะคะว่าเคนเนี่ยจะเป็นของเราไหมหรือว่าอะไรยังไง
Take city!
เพราะยังไงก็อยู่ข้างเรามาตลอด หุ้ยนี่ประชาชนของเขาเราต้องระวังนะ
The NRC are in disarray, but they will soon regroup.
ช่วงที่ยิงอะไรอย่างเงี้ย โอเคเตรียมพร้อม
Brothers, let us take back our city!
อ๋อ พวกเขาต้องเอาเมืองของเขาคืนนะ เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ นี่
Drive the NRC out of Cairo!
ไปไหนล่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆ เอาจัดสิ โอ้โหเว้ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวพวก LAC ก็มานะ กองหนุนของพวกก่อการร้าย ตอนนี้เราเอาดอกไม้พี่ไป รู้สึกถ้าขาดดอกไม้นี่ไม่ได้เลยนะ คือช่วยชีวิตไว้หลายรอบมาก นี่พี่จัดให้มา โหดูดิ กี่ลูกเนี่ยปืนเนี่ยถึงจะโดนแหม ไม่ใช่ว่ายิงพลาดนะ นี่ไงหลบดีนัก ไปกันเลย
There are civilians in the area!
ยืนรอต้อนรับเลยนะเธอ พี่ลงเครื่องมาพอดี ไม่มารับ ให้มันรู้ไป เอานี่ใครอ่ะ เอาเฮ้ย ประชาชนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้บ้าเอ้
There, the mobile shop ahead of you.
ย
It'll take you right up to the 25th floor.
โอเคเราต้องไป ที่ร้านมือถือ นะ
Copy that. Moving.
แล้วก็